สวัสดีครับร้าน BB Gun Infinity ครับร้านเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ วิดีโอนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับ blank gun จากค่าย Kuzey นะครับเป็น Kuzey รุ่น 911 นะครับผมโมเดล 1911 นะมีทั้ง 4 นิ้วนะครับผมแล้วก็ 5 นิ้วที่ยังคงมีเหลืออยู่ในสต็อกของร้านเรานะครับเพราะว่ารอบนี้อย่างที่รู้กันนะครับว่า blank gun ในประเทศไทยนะฮะหมดแล้วหมดเลยทุกรุ่นทุกตัวนะครับผมเขาไม่ให้นำเข้าอีกต่อไปแล้วนะฮะสังเกตได้จากหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับผมนี่แต่ละรุ่นก็เริ่มทยอยหมดนะครับรุ่นไหนที่หมดแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับผมหน้าของเขาก็คือ blank gun หมดแล้วหมดเลยตามหน้าเว็บไซต์เลยนะฮะสำหรับ blank gun รุ่น Kuzey 911 นะครับทั้งโมเดล 4 นิ้วแล้วก็ 5 นิ้วนะครับราคาปัจจุบันก็อยู่ที่ 9,000 กลางๆนะครับสามารถดูราคาของ blank gun ทุกรุ่นนะครับหรือว่า BB gun ทุกรุ่นได้จากหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับเพื่อนๆสามารถ search เข้าไปได้เลยนะครับใน Google พิมพ์ว่า BB Gun Infinity นะฮะเพื่อนๆก็จะเจอกับหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับสามารถเข้าไปเลือกชมได้เลยนะฮะ โอเคมาดูนะครับว่ามีตัวไหนเหลือกันบ้างนะฮะเริ่มจากโมเดล 191 นะครับผมตัวนี้จะเป็นไซส์ compact ลำกล้องอยู่ที่ 4 นิ้วนะครับผมเหล็กกระทันรัดนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวสี smoke นะครับตัวนี้ลายของเขาก็จะเป็นซีรีส์80 นะครับ Mark 4 นะงานวัสดุเป็นโลหะทั้งกระบอกนะครับหนักอยู่ที่กิโลกว่าทุกตัวนะครับ safety หลังอ่อนใช้งานได้จริงด้ามเป็นไม้แท้นะครับมีหมุดกระดุมทองนะครับทั้งสองฝั่งลำกล้องตันนะครับ blank gun ทุกรุ่นนะครับลำกล้องตันแบบนี้นะมีเหล็กจุกแรงดันกั้นนะครับผมใช้กับกระสุน blank gun ที่ไม่มีหัวกระสุนนะครับกระสุน blank gun ก็หน้าตาประมาณนี้ไม่มีหัวกระสุนนะเสียงก็จะดังเหมือนกับปืนจริงนะครับสมจริงเลย ตัวถัดมานะครับผมก็จะเป็นตัวสี smoke เช่นกันนะครับแต่ว่าจะเป็นลาย Colt Defender 90 นะฮะ marking จะเป็นร่องลึกทุกตัวนะครับผม Colt Defender 90 ฝั่งขวาก็จะเป็นนี่นะครับ marking Colt Automatic Caliber นะฮะต่างกันที่ลวดลายนะครับผมแต่ว่าวัสดุอะไรต่างๆนะครับเหมือนกันหมดเลยนะระบบของเขาเราก็เลือกลายที่เราชอบนะครับผม ถัดขึ้นมาตัวนี้ไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับเป็นลาย Special Combat นะครับ Officer นะนี่ลายนี้ไม่ค่อยได้เห็นแน่นอนนะครับเป็นตัวสีดำนะครับสีดำล้วนเลยสวยงามนะครับด้ามไม้แท้เช่นกันนะไซส์ Compact ฝั่งซ้ายจะเป็นไซส์ Compact นะครับลำกล้อง 4 นิ้วทุกตัวนะฮะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวซีรีส์80 นะครับแต่ว่าเป็นสีเงินด้านนะฮะด้ามจับหมุดกระดุมทองเช่นกันนะฮะนี่สวยงามลำกล้อง 4 นิ้วนะครับผม ถัดมาฝั่งขวากันบ้างนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นตัวลำกล้อง 5 นิ้ว full size นะครับผมค่อยๆยกนะ นี่นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวสีทองนะครับสีทองอลามเลยเป็นซีรีส์80 นะครับลำกล้อง 5 นิ้วสีทองก็จะเป็นสีที่นักสะสมเขาชอบนะครับผมเพราะว่าสีดูแบบว่าดูแพงนะฮะนี่ดู rare item นะครับผมมีแล้วนี่นะฮะซีรีส์ 90 ลงมานะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวสี smoke นะครับ เป็นสี smoke ลาย Colt Defender 90 นะครับลำกล้องตันเช่นกันนะครับสำหรับ blank gun ปืนเสียงเปล่า ให้เสียงที่ดังสมจริงนะครับ มีไฟแฟลชออกไปด้านหน้านะครับสำหรับเพื่อนๆที่เคยเห็นผมทำรีวิวเต็มแล้วก็ลองเข้าไปดูนะครับผมเวลายิงก็จะเสียงดังจริงๆนะครับ ดังเหมือนปืนจริงเลย ลงมานะครับ ตัวนี้หายากเช่นกันนะครับ เป็นลายโคโกคัพนะครับนี่สีทองอลามเลยนะฮะลำกล้อง 5 นิ้วโคโกคัพ สวยนะครับสำหรับตัวสีทองเนี่ยน่าสะสมมากๆเลยนะครับ เราปิดฉากนะครับ ตัวสุดท้ายของเรานะฮะตัวนี้เป็นลาย Special Combat Officer นะครับผมลายนี้ก็ลายหายากตามที่บอกนะครับ Special Combat Officer สี Smoke นะฮะ โอเค วันนี้ก็จะมาอัปเดตกันที่ 8 กระบอกนะครับ ฝั่งซ้ายของเราก็จะเป็นตัว 4 นิ้ว size compact แล้วก็ฝั่งขวานะครับก็จะเป็นแบบ full size นะครับลำกล้อง 5 นิ้ว เหลือกันไม่มากแล้วนะครับผมสามารถเข้าไปรับชมกันได้ที่ใน เว็บไซต์ของเรานะครับ แล้วก็สามารถติดต่อสั่งผ่านทางไลน์ได้เลยนะครับผมตอนนี้ของมีจำนวนจำกัดนะครับรอบนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมช่องของเรานะฮะเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่าเหลือรุ่นไหนกันบ้างนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ
ช่องทางติดต่อ สแกน QR Code ที่หน้าจอ เพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ